สวัสดีครับบรรยากาศช่วงบ่ายๆครับบ่ายนี้ครับเพราะว่านมีงัวครับเป็นงัวรุ่นเดียวกันเด้อพี่น้องรุ่นเดียวกัน เป็นงัวเป็นตะเลี่ยงมัดทั้งสามตัวครับพี่น้องครับพี่น้องสามารถยกชุดเลยก็ได้เพราะว่างัวราคาเดียวกันเบิดครับทั้งสามตัวครับพี่น้องครับ เพราะว่านจะไปหามาแต่ใสครับไว้ว่าครับ อยู่ในคอกกันสามตัวยกชุดแล้วเด้อถือเหมาหมดแล้วครับส่งอำเภอจตุรัสครับเดี๋ยวบ่ตึงไปส่งครับมาเบิงสาวหน่อยสามตัวกันก่อนครับพี่น้องครับ นี่ตัวแรกครับเบิงตัวแรกครับ นี่ตัวนี้ก็หมื่นสองครับพี่น้องครับตัวแรกนี่หมื่นสองครับ นี่ครับ เบิงส่งคือสิบ่มีเขา คล้ายๆหัวหลุนครับตัวนี้ครับตัวแรกนี่คล้ายๆหัวหลุนบ่มีเขาเนี่ยครับพี่น้องครับหมื่นสองเท่านั้นครับตัวนี้ครับ หมื่นสอง เพศสีดำๆเลยครับตัวแรก นี่ครับตัวนี้หมื่นสองครับพี่น้องครับ เอาตัวที่สองกับหมื่นสองเด้อตัวนี้กับหมื่นสองครับ ตัวที่สองกับหมื่นสองคือกัน ลำยาวดี นี่สีแดงดี ตัวที่สองครับ หนึ่งหมื่นสองพันครับงวดราคาเดียวกันครับมักตัวใดก็โทรมาครับ อันนี้คือตัวที่สองครับ นี่ ความสูงเกือบร้อยสามสิบวัตถุโตครับ <laughs> ร้อยยี่สิบวรุษแล้วครับความสูงนี่ครับ หนึ่งหมื่นสองพันครับอันนี้ตัวที่สองครับเล็บงามอยู่เด้อตัวนี้ก็ได้ครับ เล็บงามนมซีเต่าอยู่ครับ นี่ได้ทั้งเมาได้ทั้งเข้าครับตัวที่สองครับ เอาจับได้รูปได้ครับตัวนี้ก็จับได้รูปได้ เอามาเบิงตัวที่สามครับเป็นลูกลูกยังก็เพราะว่าน เค เอฟ ยัง ลูก เค เอฟ หกแปดเด้อพี่น้องครับ หนาดีใหญ่ดีเง่าอัดลาเลยตัวนี้ครับ นี่ได้ทั้งเมาได้ทั้งเข้าคือกัน ลูก เค เอฟ หกแปดครับตัวนี้ครับอุ้ยหางยาวดีขนาด เพศดำดีครับกกหางใหญ่หมดทั้งสามตัวเลย นี่ เค เอฟ หกแปดครับ หันขางจังน้อยครับใส่แดดจังน้อย ไปไปทางพุ่นอีลาไป ไป สามตัวนี่ราคาเดียวกันเหมือนครับอันนี้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามลูก เค เอฟ หกแปดครับ เออหันขางใส่แดดนี่งามๆเลย นี่โอ้ยไงดีครับตัวที่สามครับหมื่นสองเท่านั้นเด้อตัวที่สามก็ได้ครับ ลูก เค เอฟ หกแปดกับหมื่นสองคือกัน ยกชุดทั้งสามตัวนี้ สามารถลดได้อีกครับจักน้อยครับถ้าไกลก็ อาจจะได้เพิ่มก็ได้ครับ สนใจก็โทรหาพ่อว่านเด้อรายละเอียดก็โทรหาพ่อว่านได้ครับ ว่านาเลี้ยงมาทั้งสามตัวครับชุดนี้ครับ ว่าเป็นหัวคอกเดียวกันเอาโลด นี่ครับ เล็บงามเมื่อทั้งสามตัวว่าไม่มีปัญหาครับสามตัวนี่ ถือกันดี น่าเลี้ยงครับ อุ้ยลมแห้งแห้ง ลมแห้งพี่น้องลมแห้ง ส่งฟรีสองร้อยโลทุกตัวครับบรรยากาศช่วงแรง บ๊ายบายครับวันที่ยี่สิบสามแล้วครับพี่น้องครับ นี่ยืนงามๆนี่เลี่ยงกันไล่สายเลย นี่แต่ตัวแดงๆมากตัวใดครับสนใจโทรหาพ่อว่านด่วน แนะนำให้ยกชุดเด้อพี่น้องเด้อ สุดคุ้มเลยครับยกชุดครับ ทั้งสามตัวเลย มืออื่นให้ได้จัดทรงครับ อาคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวใส่เบอร์ไว้ให้ครับ เบอร์ที่หนึ่งนี่บ่มีเขาครับ อันนี้เบอร์ที่สองครับ เบอร์ที่สองลำลำยาวๆลูกลูกช็อกโกแลตบ่เพราะว่า เอาลูกช็อกโกแลตตัวนี้บ่มีเขาตัวที่สามลูก เค เอฟ หกแปด นี่จำได้ยี่ดอก ถ้าจำไม่ได้ก็ยกชุดเลยสามตัวไปเลยพี่น้อง อ่าสนใจโทรหาพ่อว่านครับบ้านน้องแสงครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงกะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีทุกการติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม